สวัสดีครับ วันนี้มา เก็บ แฟงแก่กันนะครับ ที่ผมได้ลงไปในหลายๆคลิป ที่เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็ถึงเวลาเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดู ผลผลิตกันว่าจะได้เยอะมากน้อยขนาดไหน นี่นะครับ แต่ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าติดแรง ลูกไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ แอบอยู่ นี่ ก็ พอมีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ นี่นะครับ เดินเหยียบไปแล้ว นี่นะครับ ก็พอมีลูกอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันผล รวมกันว่าจะได้เยอะ ขนาดไหน นู่นนะครับ ยาวไปนู่น โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเก็บกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็พอมีลูกให้เห็นกันอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ พอพอจะมีลูกให้เห็นอยู่บ้าง นี่นะครับ ขออภัยที่ใช้เท้านะครับ เพราะว่า ขี้ฟ้ามันตัวแฟงมันจะมี หนามเป็นขุนนะครับ แทงมือเจ็บได้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆครับผม
ครับ ก็เก็บกับพ่อสองคนนะครับ ผลผลิตออกมาไม่เยอะ ผมปลูกผ่าแล้งเลยนะครับ หวังว่าจะได้ราคาดี ก็ ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกขั้นเวลากับการที่ผมตั้งใจไว้ก็คือในส่วนของ มะละกอนะครับ ตรงนี้ก็เป็น น้ำหยดที่ทิ้งปุ๋ยเปล่าๆก็เอาแฟงมาลงก็ได้ผลผลิตเท่านี้ก็ ถือว่าคุ้มครับ แล้วก็หลุดกับค่า สายน้ำหยดค่าระบบน้ำ ค่าปุ๋ยค่าอะไรก็ถือว่าโอเคครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดต เป็นคลิปสุดท้ายที่เก็บแฟงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมตลอด แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการดูแลมะละกอ แล้วก็ตัดเก็บมะละกออีกทีเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ